อาทิตย์หน้าเนี่ยที่จีนเขาจะมีการประชุมเนี่ยมันมีมาตรการอะไรบ้างมาคุยเรื่องนี้ลึกๆเลยครับเปิดแฟ้มว่าเขาจะอาจจะมีการประชุมถึงเรื่องมีมาตรการอะไรบ้างที่น่าสนใจเป็นพิเศษอาจารย์สมภพครับ
อ๋อครับคือปกติแล้วเนี่ยในช่วงต้นมีนาถึงกลางมีนานะฮะ จีนจะมีการประชุมใหญ่ประจำปีสองสภานะครับ สภาแรกก็คือสภาที่ปรึกษานะครับแห่งชาตินะฮะ นะครับซึ่งมีหวังฮู่หนิงเนี่ยเป็นประธานสภานะครับสภานี้ก็จะเริ่มประชุมกันในวันวันอังคารนี่แหละนะครับวันอังคารที่ที่สี่ มีนาคมนะฮะและหลังจากนั้นวันรุ่งขึ้นนะครับวันที่ห้ามีนาคมนะฮะก็จะมีการประชุมสำคัญอีกสภาหนึ่งนะซึ่งสภานี้น่าจะมีความสำคัญ โดดเด่นเป็นพิเศษนะฮะก็คือการประชุมสภาประชาชนจีนนะฮะ แล้วก็หรือว่า The People National Congress นะฮะซึ่งจะประชุมกันตั้งแต่วันที่ห้ามีนาคมและคงสิ้นสุดเอา วันที่สิบสามมีนาคมก็ประมาณสัก เจ็ดแปด วันนะครับทำไมมันสำคัญครับการประชุมสองสภานี้นะครับนะ ก็เพราะสองสภานี้ไม่ใช่เป็นการประชุมแบบปิดนะ อย่างกรณีของพรรคคอมมิวนิสต์นะ พรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยเวลาเขาประชุมแล้วเขาจะประชุมกัน ทุกห้าปี การการประชุมแบบแบบ เขาเรียกว่าสมัชชาแห่งชาตินี่นะฮะนะครับ The Party Congress นะฮะนะครับและหลังจากนั้นเขาก็จะมีประชุมกันในแต่ละปีก็เป็นประจำก็จะมีการประชุมคณะกรรมการกลางประชุมคณะกรรมการบูริบิโรแล้วว่าคณะกรรมการกรมการเมืองแล้วก็มีการประชุมคณะกรรมการประจำของบูริบิโรซึ่งจะประชุมกันบ่อยนะครับนะ แล้วก็เอ่อแล้วก็มีการเสนอเข้ามาในในรัฐบาลนะครับนะฉะนั้นการประชุม สภาประชาชนและสภาที่ปรึกษาเนี่ย มันสำคัญยังไงครับมันสำคัญก็เพราะว่า
กันยังไงครับ
เขาจะได้มีการ กำหนดเป้าออกมาอย่างเป็นทางการว่าปีนี้ จี ดี พี จีนจะโตกี่เปอร์เซ็นต์
โอ้ครับ
นะครับเป้าเนี่ยมันจะออกมาจากอะไรครับออกมาจาก การประชุมของสภาประชาชนนี่แหละ นะครับเพราะเป้านี้คุณจะต้องเอามาสภาประชาชนจะไม่ง่ายเลยมันทำหน้าที่คล้ายๆกับอะไรครับคล้ายๆกับสภานิติบัญญัติแห่งชาติของประเทศทั่วไปนะครับ
โอ้ครับ
สมาชิกของสภาประชาชนไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์เสมอไปนะฮะทั้งสองสภาเลยสภาที่ปรึกษาด้วยนะฮะคุณจะเป็นก็ได้ไม่เป็นก็ได้นะครับนะ
โอ้ ครับ อ๋อครับ
เขาก็เลือกขึ้นมาตามตามเป็นตัวแทนของหน่วยงานต่างๆนะครับ ไม่ว่าเป็นหน่วยงานรัฐก็ดีหน่วยงานเอกชนก็ดีหน่วยงานประชาชนก็ดีจังหวัดต่างๆหน่วยงานของตัวแทนของชนกลุ่มน้อยต่างๆเหล่านี้เป็นต้นใช่ไหมครับนะแล้วก็ประชุมกันนะครับ และข้อสำคัญคืออะไรครับหน้าที่ของ สภาประชาชนเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสภาประชาชนนะที่ที่จะประชุมกันตั้งแต่วันพุธเนี่ยนะครับนะ ก็คือเริ่มต้นเนี่ยมันจะมีการออกมารายงานของนายกรัฐมนตรีหลี่เฉียงนะ อ่าซึ่งเป็นถือว่าเป็นเป็นผู้นำของอ่าอ่านะครับไอ้ State Council หรือว่าครม.ของจีนนะฮะนะครับเพราะว่าตัวตัวของสีจิ้นผิงนั้นเขาเป็นประธานาธิบดีนะเขาไม่ได้เข้ามาบริหารราชการแผ่นดินโดยตรงนะฮะแต่ว่ามีนายกรัฐมนตรีที่จะทำหน้าที่บริหารโดยตรงแล้วก็รายงานขึ้นไปนะครับ ในส่วนที่เหนือขึ้นไปไม่ว่าจะเป็นระดับของรัฐบาลก็ดีระดับของพรรคก็ดีใช่ไหมครับนะการหลี่เฉียงก็จะออกมาไปครับออกมา พูดถึงอะไรครับ The Government Work Report ก็คือรายงานการทำงานของรัฐบาลในปีที่ผ่านมานะว่าว่าเออปีที่ผ่านมารัฐบาลเนี่ยมีผลงานยังไงบ้างนะครับซึ่งเราปรากฏออกมาแล้วใช่ไหมครับว่าเขาสามารถบรรลุเป้าหมาย จี ดี พี ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะฮะและปีนี้ก็คาดว่าคงจะตั้งที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ อีกเหมือนกันนะครับนะแล้วขณะเดียวกันเนี่ยไอ้ The Government Work Report นี่นะครับนะ มันก็จะมีการรายงานรายงานอีกชิ้นหนึ่งนะฮะที่เป็นรายงานสำคัญนะฮะนะครับ ในระดับย่อยลงมาแต่ว่าสำคัญมากก็คืออะไรครับ The Central Economic Work Conference นะครับก็คือการประชุมว่าด้วยเศรษฐกิจนะฮะซึ่งปกติแล้วเนี่ยเขาเขาจะประชุมกันทุกๆปีในเดือนธันวาคมนะเพราะอะไรครับเพราะเขาจะเขาจะได้กำหนดเป้าเอาไว้ภายในนะอย่างอย่างไม่เป็นทางการ ไม่ว่าจะเป็นเป้า จี ดี พี เป้าการจ้างงานนะครับเป้าของเงินเฟ้อนะครับเป้าของกรณีของเรื่องอื่นๆเป้าของนโยบายการเงินเป้าของนโยบายการคลังนะครับหรือว่าเป้าทางด้าน นะครับการค้าต่างประเทศนะอะไรทั้งหลายนี่นะฮะ มันจะกำหนดออกมาจากไอ้ Central Economic Work Conference นะ นะครับ ซึ่งก็ได้มีกำหนดไว้ว่าในปีนี้ รัฐบาลจีนอาจจะมีการใช้นโยบายเศรษฐกิจมหภาคนะครับเศรษฐกิจมหภาคมันก็มีนโยบายหลักๆสองเรื่องคือนโยบายการคลังและนโยบายการเงิน ที่เป็นลักษณะเป็น proactive macro economic policy ก็คือจะเป็นนโยบายเศรษฐกิจมหภาคเชิงรุกเพิ่มมากขึ้นนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนโยบายการเงิน
อืมครับ
เพราะอย่างที่คุณติดตามมาก็คงจะ คงจะจำได้ว่าจีนเองเนี่ย ใช้นโยบายการ การเงินอย่างระมัดระวังติดต่อกันมาแล้วเนี่ยถึงสิบสี่ปีนะครับ
โอ้
ตั้งแต่
นานนะ
ตั้งแต่สมัยไหนนะตั้งแต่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 ประมาณสักปี นะครับ ก็ก็คือตั้งแต่ช่วงที่เกิดไอ้ subprime crisis นั่นแหละนะครับคงจำได้สิบสี่ปีนี้นะฮะนะ
ครับ ครับ
นะครับ อ๋อ subprime crisis เนี่ยมันเกิดขึ้นในปี ในในอย่างจริงจังก็คือปีสองพัน สองพันเก้าใช่ไหมครับนะ
หนึ่งเก้าอ่าตั้งแต่เริ่มสองพันแปดมาแล้ว
นะครับ ฉะนั้นแล้วตอนนี้มันก็ประมาณสักสิบสี่สิบห้าปีใช่ไหมครับนะ
ปลายสองพัน ครับ
ครับฉะนั้นแล้วเนี่ย ในช่วงที่ผ่านมาหลังจาก อัดฉีดเงินด้วยก้อนมหาศาลคือ ถึงประมาณสี่ล้านล้านหยวนนะฮะ ใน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 ประมาณสักปี สองพันเก้า นะฮะแล้วการอัดฉีดเงินออกมาอย่างมากมายในครั้งนั้นนี่นะครับถือว่าเป็นการใช้นโยบายการคลังที่ผ่อนคลายอย่างสุดกู่เลยนะครับมันก็ทำให้เกิด side effect ไงก็คือทำให้เกิดฟองสบู่เฟื่องฟูขึ้นมานะครับนะแล้วก็สร้างปัญหาเยอะแยะมากมายใช่ไหมครับอย่างนั้นจีนหลังจากนั้นเขาก็เลยระมัดระวังอย่างมากในการดำเนินนโยบายไปกินมาภาคไม่ว่าจะเป็นนโยบายการเงินและการคลังนะฮะแต่ที่ระวังเป็นพิเศษคือนโยบายการเงินแต่ว่าต่อไปเนี่ยเราจะเริ่มเป็นเขาเรียกว่าอะไรครับ เป็น moderate proactive monetary policy
อืม
ก็คือเป็นนโยบายการคลังที่เป็นเชิงรุกเพิ่มมากขึ้นแต่ก็ยัง moderate อยู่นะฮะยังไม่ได้ทำอย่าง aggressive อย่างรุนแรงนะครับแต่ว่าที่ก็จะทำอย่างรุนแรงมากกว่าคือนโยบายการคลังนะครับนโยบายการคลังที่ก็จะทำอย่างรุนแรงมากกว่าก็เช่นอะไรครับ ก็คือเช่นให้มีการอัดฉีดเงินเข้าสู่ระบบเพิ่มมากขึ้น เพราะเป้าสำคัญเรื่องหนึ่งที่ทางการจีนจะกำหนดไว้ในปีนี้นะครับก็คือนะครับ จะต้องเร่งการบริโภคในในจีนให้ฟื้นตัวให้ได้เรื่องของไอ้การบริโภคภายในประเทศหรือว่า domestic demand นี่นะฮะนะครับซึ่งเป็นตัวแปรสำคัญนะฮะเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมามันก็ค่อนข้างจะจะจะแผ่วระโหยโรยลาพอสมควรนะเรื่องไอตัว C ที่เราเรียกกันคร่าวๆนี่นะฮะหรือว่าการบริโภคภายในประเทศหรือว่า domestic consumption นี่นะฮะพอปีนี้จีนจะใช้มาตรการต่างๆนะครับ กระตุ้นอย่างจริงจังทั้งผ่านนโยบายการเงินการคลังและขณะเดียวกันเนี่ยยังมีนโยบายย่อยอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายที่จะทำให้การบริโภคภายในประเทศของจีนเนี่ยขยายตัวมากกว่าในปีที่ผ่านมาให้ได้ ทำไมเขาจึงให้ความสำคัญต่อการเร่งไอตัว demand ภายในประเทศครับคุณตุยุทธครับแต่เรามาหาคำตอบกันหน่อย
เออทำไมครับ
ก็เพราะรู้แล้วไงว่าต่อต่อจีนตอนนี้มัน นอกประเทศมันเต็มไปด้วยขวากหนามเต็มไปด้วยอุปสรรคใช่ไหมครับอย่างไอ้วัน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  อังคารนี้นะครับวันที่สี่มีนาเนี่ยอเมริกาจะมีมาตรการใหม่ต่อจีนในเรื่องอะไรครับคุณตุยุทธครับได้ตามข้อมูลหรือเปล่าครับ
เรื่องอะไรครับเรื่องอะไรครับ
นะครับก็คือการเก็บภาษีจีนอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ไงนะ
อืม
กลายเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในวันที่สี่มีนานี่นะครับในสินค้าทุกตัวที่จีนส่งออกไปที่อเมริกาประมาณสักปีนึงประมาณสัก สี่แสนห้าหมื่น ล้านเหรียญนี่แหละฮะคุณเจอเข้าไปแล้วรอบแรก สิบเปอร์เซ็นต์ เจอไปแล้วคุณคุณเข้าถูกเก็บภาษีไปแล้วเนี่ยนะครับถ้ายังส่งออกเท่าเดิมอยู่นะฮะไปที่อเมริกาเนี่ยคุณก็คุณก็ถูกเก็บภาษีไปแล้วใน สี่หมื่นห้าพัน ล้านเหรียญไงถ้าคุณไปเจออีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็กลายเป็น เก้าหมื่น ล้านเหรียญไงครับนะจะได้คุณส่งออกไป สี่แสนห้าหมื่น ล้านเหรียญและคุณเจอภาษีไป เก้าหมื่น ล้านเหรียญเนี่ยไอ้ margin มันจะเหลือไหมครับคุณผู้ชมครับนะนะไอ้กำไรทั้งหลายที่พอมีอยู่บ้างนี่นะฮะนะครับเอ่อก็ถ้าเป็น margin ของ Apple เนี่ย iPhone คงไม่ถูกกระทบมากหรอกเพราะว่า margin มันสูงเหลือเกิน ห้า สี่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อยไหมครับนะ
ครับ
แต่ถ้าเผื่อว่าเป็น margin ของบรรดาผู้ส่งออกคนจีนเองที่เป็นพวก โอ อี เอ็ม รับรับจ้างผลิตทั้งหลายนะครับอ่าไม่มีแบรนด์เนมไม่มีอะไรอะไรของตัวเองเนี่ยซึ่งปกติคุณจะได้กำไร สุทธิสัก สี่ ห้า สี่ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าหรือว่าเต็มที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เก่งมากแล้วใช่ไหมครับนะจะได้คุณเก็บเก็บภาษีถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกลุ่มนี้ก็ยากลำบากเพิ่มมากขึ้นละนะครับฉะนั้นจีนก็เลยเห็นแล้วว่าถ้ามันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยแล้วก็ไม่รู้ว่าทรัมป์จะขึ้นต่ออีกหรือเปล่า เพราะว่าช่วงที่สมัยหาเสียงเนี่ยทรัมป์เคยขู่ไว้ว่าจะเก็บภาษีนำเข้าจากจีนเนี่ยถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไงนะครับฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้เป็นไงครับจีนต้องใช้จมูกตัวเองหายใจล่ะ วิธีการใช้จมูกตัวเองหายใจก็คืออะไรครับก็คือเพิ่มพลังทางการบริโภคให้แก่ประชาชนประชาประชากรของตัวเองซึ่งมีถึงประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนใช่ไหมฮะอ่าหรือว่า สิบแปดถึงสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรรวมของโลกนี้นะฮะ ให้มีอำนาจซื้อที่เพิ่มสูงขึ้นและมีความเต็มใจที่จะจับจ่ายใช้สอยเพิ่มมากขึ้นเพราะขณะนี้คนจีนมันจะมีอยู่สองกลุ่มกลุ่มหนึ่งมีอำนาจซื้อมีเงินที่จะจับจ่ายใช้สอยแต่ว่าไม่ไม่รู้สึกพอใจหรือว่ายินดีที่จะจับจ่ายใช้สอยเพราะต้องเผื่อเผื่อเผื่อขาดไว้สำหรับอนาคตใช่ไหมครับอีกกลุ่มหนึ่งอาจจะมีเงินไม่เพียงพอที่จะจับจ่ายใช้สอยนะครับฉะนั้นรัฐบาลจีนก็จะมุ่งมาที่ทั้งสองกลุ่มและกลุ่มที่จะมุ่งเน้นเป็นพิเศษคือกลุ่มที่มีอำนาจซื้อไม่พอนะครับว่าทำอย่างไรเขาจึงจะมีโอกาสในการจับจ่ายใช้สอยเพิ่มมากขึ้นเพื่อจะทำให้สินค้าต่างๆที่รัฐบาลที่ที่ประเทศจีนนะครับผลิตออกมาส่งออกไปทั่วโลกปีหนึ่งถึงประมาณ สามจุดห้า ล้านล้านเหรียญเนี่ยนะฮะและตลาดมันก็เริ่มจำกัดลงนี่นะครับนะจำกัดลงเขาบอกคุณเจอสงครามการค้าอย่างที่ทรัมป์เป็นเป็นผู้นำใหญ่ในการดำเนินการนะประเทศอื่นๆจำนวนมากก็ทำตามอย่างที่ทรัมป์ทำใช่ไหมฮะก็ขึ้นภาษีสินค้ากับจีนด้วยอะไรต่างๆด้วยใช่ไหมครับโอเคครับจีนก็บอกอย่างนี้ไม่ได้แล้วอย่างนี้ต้องอันแรกเลยก็คือทำอะไรครับต้องหาทางทำให้ อำนาจซื้อภายในประเทศเนี่ยฟื้นคืนมาอย่างจริงจังนะครับ โดยใช้มาตรการการเงินและการคลังที่ผ่อนคลายและยังใช้นโยบายเฉพาะเช่นนโยบายเทรดอินซึ่งปีที่แล้วเขาใช้ได้ผลพอสมควรนะ ก็คือให้ เอกชนโรงงานต่างๆให้รัฐวิสาหกิจต่างๆเนี่ยเปลี่ยนเครื่องจักรเปลี่ยนอุปกรณ์ต่างๆนะครับแล้วก็ได้รับการลดหย่อนภาษีได้รับแรงจูงใจนะฮะส่วนประชาชนเองจะซื้อเครื่องใช้ไม้สอยภายในบ้านซื้อคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่ซื้อทีวีเครื่องใหม่ซื้อเครื่องเครื่องซักผ้าเครื่องใหม่ซื้อไมโครเวฟเครื่องใหม่คุณก็ได้รับการอุดหนุนจากรัฐบาลนะครับอย่างค่อนข้างมีนัยสำคัญเพื่อสร้างแรงจูงใจที่ทำให้คนอยากจะเปลี่ยนจากของเก่ามาเป็นของใหม่ และเมื่อเปลี่ยนจากของเก่ามาเป็นของใหม่ข้อดีข้อหนึ่งก็คืออะไรครับ ก็คือว่ามันสินค้าต่างๆเหล่านั้นมันก็จะมีความ smart เพิ่มมากขึ้นไงนะก็คือจะใช้เทคโนโลยีเพิ่มมากขึ้นนะครับอ่านะครับใช้ระบบ เอ ไอ เพิ่มมากขึ้นอะไรต่างๆเพิ่มมากขึ้นก็เท่ากับทำให้คนจีนเนี่ยนะครับมุ่งสู่การเป็น innovation based economy ได้มากได้ง่ายขึ้นนะด้วยมาตรการกระตุ้นการบริโภคภายในประเทศเนี่ยนะฮะนะครับอ่าฉะนั้นเพราะอะไรครับเพราะของใหม่เนี่ยเทคโนโลยีมันต้องมันย่อมย่อมต้องใหม่กว่าไงนะ มันก็จะกลายเป็นเทคโนโลยีอัตโนมัติเพิ่มมากขึ้นอะไรอะไรต่างๆเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมครับนะครับฉะนั้นนี่คือนโยบายคร่าวๆที่จีนอ่าอ่าได้ยกตัวอย่างออกมานอกจากนี้นะครับเขายัง จะให้มีการขยายการขาดดุลงบประมาณเพิ่มมากขึ้นทั้งรัฐบาลกลางและรัฐบาลท้องถิ่นและขณะเดียวกันเนี่ยรัฐบาลกลางก็จะเข้าไปอุ้มชูรัฐบาลท้องถิ่นเพิ่มมากขึ้นนะครับเช่นให้รัฐบาลท้องถิ่นสามารถออกไอ้ Special Purpose Bond นะก็คือไอ้ พันธบัตรที่มีวัตถุประสงค์พิเศษนะเช่นเอาไปสร้าง infrastructure เอาไปกระตุ้นเศรษฐกิจเอาไปทำระบบ welfare เอาไปซื้อบ้านที่สร้างเสร็จแล้วยังขายไม่ออกของบรรดา developer ทั้งหลายเนี่ยนะฮะและรัฐบาลท้องถิ่นก็เอามาใช้ประโยชน์ต่อเอามา develop ต่อใช่ไหมครับนะฉะนั้นนี่คือนโยบายที่มีโอกาสที่ออกมาในการประชุมสภาสองสภาโดยเฉพาะอย่างยิ่งสภาประชาชนสภาประชาชนที่สำคัญมากครับเพราะว่าอะไรครับเพราะมันเป็นสภานิติบัญญัติไงนะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับนอกจากการ endorse ไอ้ government report นะครับแล้วก็ economic work conference report แล้วนี่นะครับ ยังต้องมีการอนุมัติงบประมาณประจำปียังจะต้องมีการอนุมัติ นะครับสิ่งที่กระทรวงต่างๆจะทำนะฮะซึ่งกระทรวงต่างๆก็จะเสนอผลงานของตัวเองต่อต่อสภาประชาชนใช่ไหมครับนะว่าตัวเองได้ทำอะไรต่างอะไรต่างบ้างนะฮะ และข้อสำคัญเนี่ยเพราะว่าข้อดีข้อหนึ่งของการประชุมอันนี้ซึ่งโลกเงี่ยหูให้ความสนใจก็เพราะอะไรครับ เพราะว่าการประชุมอันนี้มันทำให้เกิดคำว่า networking management ที่มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นในในประเทศจีนนะก็คือรัฐบาลกลางเองรัฐบาลท้องถิ่นเองนะครับตัวแทนของสภาทั้งสองสภานะซึ่งประกอบไปด้วยทั้งนักธุรกิจทั้งนักวิชาการทั้งบรรดานะครับบรรดาองค์กรอิสระทั้งหลายอะไรทั้งหลายเนี่ยอย่างน้อยคุณก็มีเวลา แปดเก้า วันเนี่ยมาพบปะอยู่ด้วยกันนะครับประชุมด้วยกันใช่ไหมฮะก็จะมีการมีการทำการสร้างเครือข่าย การ ปรึกษาหารือกันว่าจะร่วมมือยังไง เพราะว่าสิ่งที่จีนจะต้องทำและยกระดับขึ้นมาให้ได้คืออะไรครับ ก็คือพลังรวมมือภายในประเทศจีนเองนะครับซึ่งมีความใหญ่โตเหมือนทวีปทั้งทวีป ถ้าคุณสามารถยกขึ้นมาได้แล้วเนี่ยมันจะทำให้การทำ break even manage point management ก็คือบริหารจุดคุ้มทุนของเศรษฐกิจจีนเนี่ยโดยใช้ตัวแปรภายในประเทศเนี่ยสามารถทำได้อย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น ผมบอกคุณสุยศเลยนะครับว่าต่อไปนี้ประเทศไหนก็ตาม ถ้าคุณสามารถ break even จากตลาดภายในประเทศของคุณเองนะครับคุณจะปลอดภัย
ครับ
แต่ถ้าเผื่อว่าคุณยังมัวแต่พึ่งจมูกคนอื่นเขาหายใจนะครับผลิตออกมาแล้วมุ่งส่งออกเป็นงานเฉพาะขายในประเทศนิดเดียวนะครับนะ
อืม
อันเนี้ยนะครับผมว่าระยะยาวแล้วเนี่ยธุรกิจของคุณมีปัญหาแน่นอนนะครับเพราะเราจะไปรู้ได้ยังไงครับว่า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 
มันเพราะอะไรครับอาจารย์
ไม่ไม่ต้องไปดูอนาคตอันไกลออกไปนะครับเราจะรู้ได้ไงว่าภายในสี่ปีข้างหน้านี้ทรัมป์จะทำอะไรบ้างนะครับ
อ่า
ที่นำไปสู่การทำให้อุตสาหกรรมในสหรัฐอเมริกามันฟื้นตัวขึ้นมาเกิด reshore onshore นะครับอุตสาหกรรมกลับบ้านอะไรทั้งหลายแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยเขายังถึงขนาดจะลื้อฟื้นเอาไอ้เศรษฐกิจทรัพยากรธรรมชาติขึ้นมาด้วยอะไรต่างๆด้วยเห็นไหมครับ
อืม
นะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณไม่สามารถที่จะพึ่งพาหรือว่ามีความแน่ใจในตัวแปรของเศรษฐกิจโลกได้เลยนะฉะนั้นเป็นไงครับ
ครับ ครับ
คุณต้องใช้จมูกตัวเองหายใจครับทำ break even point ภายในประเทศให้ได้นะครับอันนี้ผมฝากไว้เลยไม่ว่าจะเป็นธุรกิจไหนก็ตามนะฮะถ้าคุณ
ครับครับ
break even ภายในประเทศได้เนี่ยมันก็จะง่ายละเพราะอะไรครับเพราะอย่างนั้นคุณคุ้มทุนแล้วนะครับนะครับคุณจะไปส่งออกอะไรต่างๆมันก็จะทำให้คล่องตัวขึ้นง่ายขึ้นใช่ไหมครับนะ
ครับ
ยิ่งส่งออกได้ได้เพิ่มมากขึ้นมันก็ยิ่งได้กำไรเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าคุณทุ่มทุนไปในประเทศแล้วไงนะฮะ
ครับครับเดี๋ยว
และข้อสำคัญคืออะไรครับ ข้อสำคัญก็
มีมีนิดนึงครับอาจารย์ฮะอ่าอาจารย์ผมเขาต้องการเรื่องอะไรฮะอาจารย์
ก็สำคัญคือว่ามันก็จะมีอีกเรื่องอะไรเรื่องก็คือข้อสำคัญคืออะไรครับ ไอ้การประชุมสองสภาครั้งเนี่ยมันจะเป็นช่วงเวลาที่จีนจะเปิดเกมรุกในการบริหารข่าวสารข้อมูลต่อสากล
อ๋อครับ
นะเพราะว่ามันจะมีนักข่าวไม่ใช่เฉพาะของจีนนะฮะผมว่านักข่าวจากทั่วโลกนะครับที่ไปประจำอยู่ในเมืองจีนเนี่ยก็จะเข้าไปฟังการแถลงข่าวผมว่ามีแทบทุกชั่วโมงอะนะ
มันทั่วโลก หลายพัน ครับเป็นพันคน
ของกระทรวงต่างๆที่ออกมาแถลงข่าวเช่นเวลาหวังอี้นะครับประชุมมีการประชุมเสร็จก็จะออกมาออกมาให้ ทำ press press conference ใช่ไหมครับให้ข่าวว่าเออนโยบายต่างประเทศของจีนต่อไปนี้จะเป็นยังไงอย่างปีที่แล้วเนี่ยเขาก็พูดถึงนโยบายเกี่ยวกับเรื่องรัสเซียยูเครน
ครับ
นโยบายเกี่ยวกับเรื่องปาเลสไตน์เกี่ยวกับเรื่องฮามาส อะไรทั้งหลายนี่ใช่ไหมครับแล้วก็นโยบายอื่นๆด้วยนะครับนะ
ครับ ครับครับเดี๋ยวถามนิดนึงครับก่อนก่อนก่อนจะหมดเวลานิดนึงขอแวะมาข้างบ้านเรานิดนึงหลายคนสงสัยว่าถ้าการที่เวียดนามมีการปรับ
ฉะนั้นปีนี้ก็จะเริ่มเร็วเลยล่ะ
เอ่อหรือว่าปรับแผนปฏิรูประบบราชการใหม่มีการยุบรวมมีการยุบเอ่อหน่วยงานราชการแล้วก็มีการยุบยุบรวมจังหวัดอะไรเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นครับแล้วจะมีผลกระทบไงต่อเศรษฐกิจไทยบ้างอาจารย์ครับ
ก็เหมือนกับที่อีลอนมัสทำในอเมริกาขนาดนี้ไง ต่างกันตรงไหนครับไอ้โดชเนี่ยนะครับ Department of Government Efficiency เนี่ย
อืม
เป็นไงครับก็ปรับลดหน่วยงานยุบกระทรวงด้วยซ้ำไปยุบกระทรวงศึกษาด้วยซ้ำไปใช่ไหมครับนะ
ครับ ครับ
ก็เรียกได้ว่าตอนนี้ เวียดนามกับกับอเมริกาแข่งกันนะฮะว่าว่าใครจะทำ restructure reform ได้มากกว่าและทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ใช่เลียนแบบใครหรอกครับก็เลียนมาจาก
อืม
เลียนแบบแบบอย่างจีนกับรัสเซียในช่วงสิบปีที่ผ่านมา เพราะรัสเซียกับจีนทำก่อนใช่ไหมครับนะ
อ๋อครับ ครับ
ในการปรับโครงสร้างระบบราชการทั้งหลายเนี่ยนะครับตั้งแต่ที่สีจิ้นผิงเริ่มขึ้นเป็นผู้นำประเทศเนี่ยเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยเขาก็เริ่มทำอย่างจริงจังและตอนนี้มันเริ่มอยู่ตัวนะครับเขาก็ปรับโครงสร้างทั้งภาครัฐและภาคเอกชนใช่ไหมครับและพออยู่ตัวแล้วตอนนี้เขาก็เริ่มเปิดเสรีไงอ่าแล้วก็ชูบทบาทของภาคเอกชนเพิ่มมากขึ้นอย่างที่เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นก็อย่าได้แปลกใจนะและเวียดนามเองก็ก็คงจะเล็งเห็นแล้วนะครับว่าถ้าเผื่อไม่เอ่อไม่เอาคนออกไปบ้างในยุคที่
อืม
เอ ไอ กำลังเฟื่องฟูเนี่ยเป็นไงครับนะเขาอยากเอาคนออกไปเนี่ยผมว่าคงไม่น่าจะหนีทั้งสองแสนคนนะนะ
โอ้
ข้าราชการนะครับนะถามว่าสองแสนคนมันเยอะไหมนะครับ
สองแสน เยอะนะครับอาจารย์ ครับ
ก็อีลอนมัสก์เขาบอกแล้วไงเขาบอกว่าเฉพาะของอเมริกาเองเนี่ยที่มีข้าราชการประจำอยู่ขนาดเนี้ย สองล้านสามแสนคนนะครับ
โอ้โห
ไม่รวมไอ้ไอ้ไอ้ทหารนะทหารเนี่ยมีอีกอีกล้านสามแสนคนไม่รวมบุรุษบุรุษไปรษณีย์นะครับก็คงมีจำนวนมากมายนะครับนะนะฉะนั้นรวมกันแล้วมันไม่น่าจะหนีสี่ห้าล้านคนในอเมริกานี่นะครับนะนะเขาบอกว่าโอ้โหทำไมมันต้องเทอะทะแบบนี้อ่าทำไมดู
อืม
Twitter ที่ อีลอน มัสก์ไปซื้อมานะครับมีคน แปดพัน คนเนี่ยเขายังสามารถลดลงเหลือ สองพัน คนได้นะและนับภาษาอะไรกับรัฐบาลใช่ไหมครับนะครับฉะนั้นก็กล่าวได้เลยว่าไอ้ช่วงเปลี่ยนผ่านอันเนี้ยมันก็จะเต็มไปด้วยด้วยด้วยเออนะครับความเชี่ยวกรากนะฮะและข้อสำคัญคือตอนนี้เขาในอเมริกาเขาให้คนที่เป็น คนที่มาสมัครงานใหม่พวกกำลังกำลังอยู่ในขั้นทดลองงานจำนวนมากก็เป็นนักศึกษาจบจากมหาลัยนั่นแหละครับ
ครับ
คนที่เขาให้คนนี้ออกเกือบหมดเลย นะเป็นเป็นแสนคนนะครับพวกนี้ที่ที่ออกไปนี่นะครับนะไอ้พวก probation อยู่นะฮะและออกไปแล้วเนี่ยและ
โอ้ ครับ provision นะ
TikTok เนี่ยทำท่าจะจะใช้ไม่ได้ในอเมริกานะครับ คุณจะออกไปทำมาหากินอะไรครับนะจะไปเป็นอ่าเป็นเป็น
ครับ
TikToker นะครับขายของ
ไม่ได้
อีคอมเมิร์ซนะฮะและขณะนี้ก็จะสั่งสั่งสินค้าจีนมาขายจำนวนมากเนี่ยก็จะขายสินค้าจีนก็ขายไม่ได้อีกนะครับ
ไม่ได้ ราคาแพง
มันจะมันจะเกิดอะไรขึ้นในอเมริกาคุณยศช่วยผมวิเคราะห์ต่อด้วยนะครับ
ครับตรงนี้เหนื่อยนะโอ้ยอาจารย์พูดถึงจะเป็น TikToker ก็ไม่ได้เพราะ TikToker นี่เขาคนคนอเมริกาก็ขายของเอาซื้อของจากจีนเนี่ยไปขายนะครับแต่ขายของนี้ไม่ได้ก็มีปัญหาเรื่องค้าปลีกนะฮะแม่หมดเวลาพอดีครับอาจารย์ครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ